The Dew Story. เล่าไปเรื่อย
สวัสดีครับ ผมดิวเอชข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ อี พี นี้นะ จะมาเล่าเรื่องนี้นะ ตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ว่า ถ้าคุณอยากสำเร็จอะไร ขอให้กำหนดเส้นตาย หรือไม่ก็เอาเรื่องนั้นเนี่ย ไปบอกให้ใครก็ได้ ที่คุณสนิทไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย มาคอยติดตามคุณโอ้ชื่อยาวจังเลยนะ <laughs> เอางี้ประมาณว่าเป็นเรื่องของการตั้งเส้นตายนะ ถ้าอยากสำเร็จอะไรเนี่ย ขอให้กำหนดเส้นตายเอาไว้นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเรื่องนี้เนี่ย อยากจะบอกคนที่ฟังพอดแคสต์ อี พี นี้อยู่นิดนึงนะ ผมเปิด เอ่อ เว็บไซต์ขึ้นมา แล้วก็มีการรับสมัครสมาชิกแบบพรีเมียม เพื่อทำให้คุณเกิดความก้าวหน้าในอาชีพ รายละเอียดเป็นแบบไหน คุณลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ และเข้าไปดูในสมัครสมาชิกแบบพรีเมียม รายละเอียดอยู่ในนั้น ไม่อยากรบกวนเวลาฟังพอดแคสต์ของคุณในตอนนี้ฮะ อ่ะ ว่ากันเลย เรื่องของถ้าอยากสำเร็จอะไรให้กำหนดเส้นตาย หรือไม่ก็ไปบอกใครอ่ะ ให้มาคอยติดตามและทวงถามคุณ <laughs> นะครับ คืออย่างนี้ ต้องบอกว่าอย่างนี้ โดยนิสัยส่วนใหญ่ของมนุษย์อะนะ หรือผมเนี่ยแหละนะ <laughs> ถ้าโดยนิสัยส่วนใหญ่ของผมหรือของ และผมคิดไปเองว่ามนุษย์โดยทั่วไปนะครับ เราก็จะมีนิสัยเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งนะ จนมีหนังสืออะ จำชื่อหนังสือไม่ได้นะ พอดีผมไม่ได้ซื้อหนังสือเล่มนั้นมาอ่านนะ ประมาณว่าเทคนิคในการไม่ผัดวันประกันพรุ่งจะทำไงนะครับ หรือจนมีคนแซวกันเล่นๆนะ อันนี้น่าจะเคยพูดไปแล้วแหละว่า วันไหนที่จะมีคนไปออกกำลังกายมากที่สุด คำตอบก็คือวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้ไปกินหมูกระทะก่อนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้มันจะเล่นตลกกันเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยนิสัยของมนุษย์เราเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามันไม่อยากมากพอนะ หรือถ้ามันโดนบังคับให้ทำเนี่ย มีโอกาสมากที่จะเกิดอาการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราคิดซะว่าบางสิ่งบางอย่างนะ บางงานนะนะ ถ้าพูดถึงในแง่ของการทำงานนะ บางงานเราก็ไม่ได้อยากทำหรอก มันไม่ได้มีความอยากที่จะทำ แต่มันเป็นงานในหน้าที่นะ พอมันเป็นงานในหน้าที่ แต่ความอยากไม่มี มันก็เลยไม่ทำ พอไม่ทำปุ๊บ ส่งผลเสียอะไรฮะ งานส่งไม่ทัน งานส่งไม่ทันแล้วเกิดผลเสียอะไรฮะ โดนเจ้านายต่อว่า โดนเจ้านายต่อว่าแล้วเกิดผลเสียอะไรฮะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะมีอนาคตหรือเปล่านะ ไปได้เรื่อยเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการผัดวันประกันพรุ่ง มีมีปัญหามากนะกับการสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับแต่ทีนี้เข้าเรื่องตามชื่อเรื่องสักนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณอยากสำเร็จอะไรให้กำหนดเส้นตายให้กับเรื่องนั้นนะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าให้ฟังอีกเหมือนเดิมนะฮะไปเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้ฟังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเล่าเรื่องของตัวเองเนี่ยแหละคือผมเนี่ยนิสัยโดยส่วนตัวนะถ้าอะไรที่ผมไม่อยากทำไม่อยากมากพอนี่ผมไม่ทำจริงนะไม่ทำจนแบบว่าไม่ทำแล้วไม่เปิดดูด้วยซ้ำไปนะครับ มันก็จะเจอปัญหาอย่างนี้แหละว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมารีบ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 ทำในวันแบบ ก่อนจะส่งหนึ่งวันอย่างเงี้ย ซึ่ง คุณภาพมันไม่ดี พอคุณภาพมันไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบว่าเอาวะ ทำทำส่งมันมีนะลลูกพี่ผมนะลูกพี่เก่าผมนะครับซึ่งยังติดต่อกันอยู่นะครับบีบอกว่า เออ เวลาเราทำงานเนี่ยมันมีการส่งงานอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือส่งงานทำทำทำงานไปส่ง นะครับแบบที่หนึ่งคือทำงานไปส่ง กับแบบที่สองคือทำงานแบบทำงานไปส่งส่ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะมีส่งกับแบบส่งส่งนะคุณจะเลือก แบบไหนมากกว่ากัน ถ้าคุณทำงานแบบส่งส่งเขาก็จะตรวจงานแบบส่งส่งแล้วเขาก็จะให้คะแนนผลงานคุณแบบส่งส่ง นะภาษาไทยมันดิ้นได้นะแต่ถ้าคุณทำงานไปส่งแล้วมีความตั้งใจในการทำงานนั้นมีคุณภาพเกิดขึ้นในงานนั้นจริงๆเนี่ย ผลงานของคุณมันก็จะได้รับการยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยเถิดไปแล้วผมเล่าไปเรื่อยจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า ในส่วนของการทำงานของผมเนี่ยถ้าเรื่องไหนที่ผมไม่อยากทำแล้วรอจนมาถึงเส้นตายหรือที่เราเรียกว่า deadline เนี่ยมันก็จะ dead จริงๆเพราะว่าคุณภาพของงานมันแย่ นะครับ แล้วทำไมเราไม่กำหนดเส้นตายให้กับตัวเองซะตั้งแต่ทีแรก เพื่อที่จะได้ทำงานนั้นได้อย่างมีคุณภาพที่แท้จริงถึงแม้ว่าจะไม่อยากทำงานนั้นก็ตามนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าเหตุการณ์เรื่องของการเปิดเว็บไซต์ ดิว เอช อาร์ ดอท ซี โอ นะหรือเปิดการรับสมัครแบบ รับสมัครสมาชิกแบบพรีเมียมเนี่ยแหละซึ่งจริงๆแผนเดิมเนี่ย มันถูกกำหนดไว้ว่าจะต้องเปิดตั้งแต่เดือนประมาณเดือนมกราแล้ว นะแล้วก็ถูกเลื่อนมาว่าเป็นกุมภา แล้วก็ถูกเลื่อนมาว่าเป็นมีนา แล้วก็บอกว่าต้องเปิดละต้องเปิดละจริงๆแล้วเนี่ยไอการเลื่อนมันไม่ได้มีอะไรเลย มันเป็นการเลื่อนแบบว่า พยายามทำตัวให้ไม่พร้อมอะนะพยายามทำตัวให้ไม่พร้อมเพื่อที่จะได้เลื่อน เพราะว่ามันยังไม่อยากทำมันยังไม่อยากทำก็หาข้ออ้างข้อนู้นข้อนี้ข้อนั้นมาให้กับตัวเองเพื่อที่ให้ตัวเองรู้สึกดีว่าเออเลื่อนไปก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าบางเรื่องมันยังไม่พร้อมนะทั้งๆที่จริงๆแล้วมีเวลาทำให้มันพร้อมต้องนานแล้วแต่ไม่ทำนะครับจนสุดท้ายเนี่ยคุยกันในทีมงานแล้วบอกว่าไม่เอาแล้วคือไม่เลื่อนแล้วโดยเด็ดขาดนะซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ผมเป็นคนพูดนะครับก็จะต้องเป็นคนอื่นเป็นคนพูดเพราะบางทีเราพูดเองเนี่ยเราก็ไม่เชื่อใจตัวเองเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าจะทำงานอะไรให้สำเร็จสักอย่างนึงเนี่ยให้กำหนดเส้นตายหรือกำหนด deadline ให้กับมันหรือไม่ก็นะหาใครก็ได้ที่จะมาติดตามทวงถามคุณนะ แล้วงานคุณจะเสร็จเสร็จแบบมีคุณภาพด้วยนะไม่ใช่เสร็จแบบว่าส่งๆนะแบบไม่ใช่เสร็จแบบว่าไม่มีคุณภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเปิดเว็บไซต์หรือรับสมัครสมาชิกแบบพรีเมียมของผมเนี่ย มันใช้หลักการนี้เลยคือตกลงกันว่าจะต้องเป็นวันนี้แล้วก็มีคนคอยทวงถามทวงถามทวงถามอ้าวถึงไหนแล้ว progress เป็นยังไงบ้างใกล้เสร็จหรือยังพี่พี่ทำอันนี้เสร็จหรือยังอันนั้นเสร็จหรือยังอันนี้ขั้นตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้าง แล้วคุณเชื่อไหมว่าปรากฏว่ามันทำแป๊บเดียวแหละเสร็จ นะจากเดิมที่แบบนู่นนี่นั่นมีอารมณ์อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่อยากทำมีอารมณ์เบื่อเบื่ออะไรอย่างนี้นะ ไม่มีเลย พอมีคนทวงถามมี deadline มีกำหนดการที่แน่ชัด เลิก ทำอย่างเดียวนะครับจริงๆไอ้เรื่องทำอย่างเดียวเนี่ยนะผมไปเรื่องจริงนะคุณฟังผมเนี่ยคุณต้องจับประเด็นผมให้ทัน <coughs> ผมจะบอกว่า ไอ้เรื่องทำอย่างเดียวเนี่ยแต่ก่อนนะผมก็เวลาที่มีไปโค้ชคนอื่นนะครับแล้วก็คอยบอกเขาว่าต้องมีวินัยในการลงมือทำต้องมีวินัยในการลงมือทำอยากสำเร็จใช่ไหมอยากสำเร็จต้องมีวินัย ฟังดูแล้วมันเครียดอะนะ ฟังดูแล้วมันรู้สึกว่า ทำไมมันเครียดอะไรขนาดนี้นะครับตัวผมเองก็เครียดนะกับคำว่าใช้คำว่ามีวินัยอะ ยิ่งโดยเฉพาะนะเรื่องออกกำลังกายเราต้องมีวินัยในการออกกำลังกายถ้าเราอยากให้ร่างกายแข็งแรงเราต้องมีวินัยเราต้องตื่นตอนเช้าเพื่อออกวิ่งและไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสในตอนเย็นนะติดอะไรก็ไม่ได้ต้องมีวินัยไปออกกำลังกาย มันฟังดูแล้วมันเหมือนโดนเป็นแผลกดทับอะคือโดนภาระกดทับอยู่นะเพราะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ใช้คำที่มัน เรียบง่ายกว่านั้นแล้วมันฟังดูแล้วมันไม่เครียดแล้วมันจูงใจให้เราทำ นะ ผมก็เลยได้คำใหม่ว่า ก็แค่ทำมันนะจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเองหรอกนะคุณอย่ามาคิดว่าผมจะคิดอะไรเองได้เยอะแยะนะ จริงๆมันก็ขออนุญาตยืมใช้นะจาก Nike นะที่เขาบอกว่า just do it อ่ะคือมัน just do it ไง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก็แค่ทำมันไปก็แค่ทำมันไป นะ อยากลดน้ำหนักอยากมีหุ่นดีอยากมีกล้ามแบบ fit and firm ไม่ต้องมีวินัยหรอกคุณก็แค่เดินไปอ่ะคุณก็แค่เดินไปเข้าฟิตเนสนะเช้า ที่ผมใช้คำว่าคุณหมายถึงตัวผมเองเนี่ยนะ <laughs> ผมผมคงไม่บอกอะไรคุณไม่ได้นะแล้วแต่ก็คือ ถ้ารู้ตัวว่าอยากจะ fit and firm ตอนเช้ารู้ตัวว่าจะต้องทำ cardio นะก็คือออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจมันสูบฉีดแล้วว่าทำให้หัวใจมันคงทนมีพละกำลังที่คงทนเนี่ย ก็แค่ตื่นแล้วใส่รองเท้าแล้วก็เดินเลย คือไม่ต้องคิดว่า จะเดินดีไหมนะเดี๋ยวเช้านี้มีประชุมแล้วจะง่วงไหมนะไม่ต้องคิดอะไรเลยเดิน เดินอย่างเดียว นะครับเดินไปให้ครบเวลา ไม่ต้องคิดอะไรด้วยว่าเออเมื่อไหร่จะครบเวลาก็เดินให้ครบเวลาไปเดินมันไปเดินมันไปเดินมันไปนะหรือเหมือนกับที่เขามีบอกว่าอะไรนะคนที่วิ่งอ่ะวิ่งมาราธอนผมจำไม่ได้แล้วน่าจะมาจากพี่ตูนด้วยเหมือนกันนะครับก็คือไอ้ช่วงแรกที่วิ่งเนี่ยนะ มันจะรู้สึกเหนื่อย จะรู้สึกอยากเลิก แต่พอวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันลืมเพราะว่ามันปวดขา <laughs> นะหรืออีกอันนึงอันนี้ล่าสุดนะอันนี้ล่าสุดใช้วิธีการเดินผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเลยนะผมไม่ชอบวิ่งไม่ชอบเดินผมว่ามันน่าเบื่อนะครับแล้วก็ถ้าให้ผมเดินแบบรอบสนามกีฬาอย่างเงี้ยรอบละสี่ร้อยเมตรอ่ะผมเดินได้นะไม่กี่รอบหรอกผมเบื่อผมจะเดินได้ประมาณรอบนึงแล้วผมก็เบื่อแล้วอะไรเงี้ยมันบรรยากาศมันซ้ำซากจำเจไง วันนั้นก็ ไปเดินกับน้องอีกคนนึงนะครับที่เชียงรายนะที่สิงห์ปาร์คนะทำไมวันนี้เราโฆษณาให้ใครหลายคนจังเลยนะ ผมก็ไปเดินที่สิงห์ปาร์คแล้วก็คุยกันว่าเราจะเดินกันแบบไหนดี ผมบอกว่าเดินรอบใหญ่เลย มันมีแนวคิดอะไรอยู่ในนั้นก็คือว่าถ้าเราเดินรอบเล็กผมเดินได้ไม่กี่รอบรอบเล็กประมาณน่าจะสักสองกิโลได้มั้งผมเดินได้ไม่กี่รอบผมเบื่อนะครับแต่เดินรอบใหญ่เนี่ยได้ประมาณหกกิโล สิ่งที่ผมบอกว่าเดินรอบใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า พอมันเดินไปแล้วเนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้ <laughs> เดินแล้วสมมุติคุณเดินไปครึ่งทางแล้วคุณเบื่อแล้วคุณอยากย้อนกลับอ่ะ มันก็ไม่คุ้มอ่ะนะหรือเดินไปค่อนทางไม่ต้องครึ่งทางก็ได้เดินไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณอยากจะย้อนกลับเนี่ย มันรู้สึกไม่คุ้มค่าแล้วมันมีความรู้สึกว่าเดินถอยหลังนะเดินย้อนกลับมามันรู้สึกแพ้ ก็เดินตั้งหน้าตั้งตาเดินไปให้ครบรอบใหญ่หกกิโลก็เดินได้เดินเป็นชั่วโมงเลยนะไม่เหนื่อยด้วย เหนื่อยแหละ <laughs> เหนื่อยอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่ามันรู้สึกไม่เบื่อเออใช้คำผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใช้คำว่าอืมก็แค่ทำมันน่ะ นะถ้าคำว่าวินัยมันหนักจนเกินไปกลายเป็นแผลกดทับให้คุณแบบรู้สึกเครียดนะ คุณก็แค่ตั้งเวลาแล้วก็ทำมันไป ตั้งเวลาแล้วก็ทำมันไปหมดเวลาเลิกก็ได้ นะ ซึ่งถ้างานบางงานของคุณมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนะมันมีเวลาถ้าคุณวางแผนดีๆงานบางงานเนี่ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์ค่อยเสร็จแล้วค่อยส่งก็ได้อย่างเงี้ย คุณก็บอกว่าทำมันว่าทำมันไปวันละชั่วโมงอ่ะตั้งเวลาเลยเอาสิบโมงเริ่มทำสิบเอ็ดโมงเลิก งานนี้ไม่อยากทำอ่ะแต่ทำให้มันครบเวลาแต่แบบไม่วอกแวกนะคือไม่ใช่แบบว่า ใน เริ่มทำสตาร์ทสิบโมงแต่เดี๋ยวค่อยทำนะเปิด YouTube ก่อนเอ๊ะเดี๋ยวค่อยทำนะไปไล่หน้าฟีดก่อนผ่านไป สิบโมงห้าสิบ แล้วค่อยมาทำสิบนาทีไอ้อย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะมันจะไม่เสร็จเอานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูผม จะพูดเรื่องเดียวเลยกลายเป็นหลายเรื่องนะแต่ที่แน่ๆเรื่องนึงที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าคุณอยากทำอะไรให้สำเร็จหรือถ้าคุณอยากทำอะไรให้เสร็จเนี่ย set deadline ให้มันเลย เซตเส้นตายให้ตัวเอง ถ้าเซตเส้นตายให้ตัวเองแล้วมันยังไม่พอนะไปบอกใครบางคนก็ได้บอกหัวหน้าก็ได้ช่วยตามหน่อยนะบอกเพื่อนก็ได้เฮ้ยช่วยตามหน่อยเว้ยขอแบบโหดๆเลยก็ได้นะตามแบบโหดๆเลยก็ได้มันจะได้เสร็จนะแล้วพอตอนที่ลงมือทำเนี่ย คุณก็คิดซะว่าเออก็แค่ทำมันไป ก็แค่ทำมันไปแต่ไม่ได้หมายความว่าแบบ คือพูดมันเบาไงเนี่ยพอพูดก็แค่ทำมันไปนะมันรู้สึกมันเบาสบายนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเอาคุณภาพแบบก็แค่ทำมันไปนะ อย่าลืมนะว่ามันเป็นผลงานนะยังไงยังไงก็คงต้องตั้งตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำงานให้มันเกิดผลงานไปก่อนนะครับ เอ่อจริงๆมันมีอีกเรื่องนึงนะจริงๆผมว่าพอเรา set deadline ให้กับตัวเองนะ ความคิดมันจะพรั่งพรูมากเลยอะ มันต้องทำไอ้นู่นนะมันต้องทำไอ้นี่นะความคิดสร้างสรรค์จะออกมาคุณต้องลองคือผมลองแล้วแล้วผมได้ไงคือผมลองแบบอมพอ set deadline ปุ๊บผมมาเลยคราวนี้โอ้โหต้องคิดนู่นนี่นะโอ้โหอันนี้ก็มาเว้ยอันนี้ความคิดนี้ก็มาแวบนี้ก็ดีเอาไปใช้หมดเลยนะลองดูฮะลองดูนะฝากไว้เรื่องนี้นะครับว่าถ้าอยากสำเร็จอะไรเนี่ยให้ลอง set deadline ให้กับตัวเองหรือไม่ก็ไปบอกให้ใครมาคอยทวงถามคุณนะนะแล้วคุณก็จะได้แบบ ก็แค่ทำมันไป แล้วคุณจะสำเร็จผมเชื่อว่าแล้วคุณจะสำเร็จและงานนั้นมันจะเสร็จอย่างแน่นอนนะครับ อี พี หน้าเรื่องอะไรค่อยมาว่ากันนะ อี พี นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ